พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เพื่อทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรื่อง รามเกียรติ์ ตอนสัตยาพาลีรอบปฐมทัศน์ จัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมไทยและนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำหน้าพาทย์โดยคณะครูอาวุโส การแสดงรำอาศิรวาทรำลึกพระมหากรุณาธิคุณและวิดีทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่อง รามเกียรติ์ ตอนสัตยาพาลี บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นเรื่องราวของพญาพาลี วานรกษัตริย์แห่งเมืองขีดขิน ซึ่งเสียคำสัตย์เพราะความหลงผิด แต่ภายหลังระลึกได้จึงสำนึกและยอมรับโทษ ชี้ให้เห็นคุณของความกตัญญูและโทษของความไม่รักษาสัตย์ กล่าวถึงหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่ต้องตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณ เปรียบดังผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติงานให้บ้านเมือง ต้องมีความตั้งใจ ซื่อสัตย์ สุจริต ยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นแบบอย่างที่ดีให้ชนรุ่นหลัง จากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่า ไม่มีใครดู แม่จะดูเอง นำไปสู่การจัดแสดงโขนหน้าพระที่นั่งตามภูมิภาคต่างๆ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระบรมราชินูปถัมภ์และพระราชทานพระราชทรัพย์ สนับสนุนการศึกษาพัฒนาเครื่องแต่งกาย และการแต่งหน้าโขนให้เหมาะสมกับแบบแผนโบราณ ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนอย่างเอาพระราชหฤทัยใส่ทุกมิติ มีพระราชสวนีให้รวบรวมครูผู้เชี่ยวชาญและศิลปินหลายคน เพื่อศึกษาค้นคว้าศาสตร์และศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาของการจัดแสดงโขน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ฟื้นฟูจัดสร้างเครื่องแต่งกาย ศิราภรณ์ หัวโขน และเครื่องประดับทุกชนิดของโขนขึ้นมาใหม่อย่างสวยงาม ปรับปรุงวิธีการแต่งหน้าโขน โดยให้ศึกษาวิธีการแต่งหน้าโขนที่เปิดหน้าให้สวยงามเหมาะสมกับการแสดงบนเวทีสมัยใหม่ ส่งเสริมนักเรียนและนักศึกษาผู้ใฝ่ใจในการแสดงโขนให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้น จึงก่อให้เกิดช่างฝีมือรุ่นใหม่ขึ้นเป็นจำนวนมาก ทั้งช่างทำหัวโขน ช่างถ่อผ้า ช่างปักสะดึงกรึงไหม ช่างเงิน ช่างทอง ช่างแกะสลัก ช่างเขียน และช่างแต่งหน้าโขน โดยเน้นศิลปะและจารีตนิยมของโขนอย่างถ่องแท้ และส่งเสริมให้ครูผู้เชี่ยวชาญโขน ฝึกฝนเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อสืบทอดการแสดงโขนต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไป และองค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนการแสดงโขนของประเทศไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ประเภท รายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2561 เมื่อการแสดงจบ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ผู้กำกับการแสดง ผู้กำกับศิลป์ ฉาก และอุปกรณ์การแสดง ผู้แทนผู้เชี่ยวชาญ และครูฝึกซ้อมการแสดงโขนพระ ผู้แทนผู้เชี่ยวชาญ และครูฝึกซ้อมการแสดงละครนาง และผู้แทนนักแสดง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานช่อดอกไม้